ไปเร็ว เร็ว
เอา เรียบร้อยครับแต้มผมครับโถ
อ่ะเดี๋ยวคุณก็เอาไปดิ เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ย
อ้าวคุณไม่รู้แล้วว่าผมมีลูกตูดรอดูเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บมา ปึ๊บล็อกมาหนึ่งล็อกมาสอง
ชุบ บ๊อบ
อืม เออ
เว้ยไอ้เหี้ยโหแม่งโดดสุดกว่ากูอ่ะ
ไปเร็ว ไม่ได้สูงกว่านี่ใหญ่กว่าวิ่งไวกว่าด้วย ล็อกมาหนึ่ง ปั่นโกงอย่างเงี้ย
เอา อุ๊ย
เรียบร้อยครับจุดโทษ อุ้ย กดไม่ลงว่ะ
นี่ไง
เนี่ยมันหลองมัน
มันเข้าบอลคมนะเว้ยแต่มัน
ไม่ควรหลงเลย
วิ่งต่ำ
<laughs> พลาดเรียกจุดโทษอ่ะ
โหเข้าบอลโหลเมื่อกี้เข้าบอลเข้าบอลนะโห
เออคุณเข้าคนเลยอ่ะคุณเข้าคนเลยอ่ะดูดิเออ
เข้าบอลโหล
ดูดิโอ้บอลไปแล้วโอ้โหบอลไม่โดนเลยอ่ะ
เอากูกด
มันมีท็อปเลยอ่ะ อ้าว ผมไม่ลองตัวนี้ละ
เอากดผิด
โอ้ยโคตรลองมาหนึ่ง
Everything ที่ทิ้งมันไว้ในอดีตและทุกความอดีตที่
เตะ
เราได้เคยคิด Yeah ฉันเองก็ไม่รู้ว่าใครจะจูงมือเธอและก็จูงมือเธอได้ดีด้วยฉันเอง
เตะ อุ้ย
Yeah yeah I don't wanna take you back but I just really can't believe on that ว่าสักวันหนึ่งเธอจะหวนมา 'Cause right now มองไปบนฟ้า
มันยิงลูกโคตรเร็วอ่ะเทเซเก้อ่ะ
Yeah เคยมีเธอยังมี
เหมือนแบบมันช้าแต่มัน
ตัวอะไร
ไกลไม่ห่าง
มันมันวิ่งคมอ่ะ
ตัวแม่งพิ้วจัดเลย
แต่ right now เธอกับฉันนั้น
ดูดิเพื่อน
too
แต่มันแต่มันช้าไง
ได้เธอคืนมา
มันเน้นเน้นตัวยิงอ่ะวิ่งเลยซ้ายขวา ซ้ายขวาได้หมดอ่ะตัวเนี้ย เอายังเอายังคุณเอายัง
อะไร
เอาแล้วใช่ปะ นี่ผมว่าคุณไม่อยู่ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยวิ่งเร็ว เดี๋ยวเราเรียกคืนดีกว่า
จริงเหรอโดนซาลิบาเด็
เออ ตัวผมครับตัวผมอันนี้ตัวผมครับคุณดูดีนะ
ไอ้ยัด บอกไม่รู้อ่ะไอ้ยัดใครคือใครวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้วิ่งไปดักบอลอยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวในเกมนี้ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเกมหน้าให้ ดูมันวิ่งดูมันวิ่งเนี่ย กระชากลากเลื้อยได้หมดอ่ะ แล้วความคมอ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะไอ้เหี้ยนะ ความคมแบบคมเวอร์แต่มันไม่ได้คมนะแบบผมผมเคยเล่นตัวคมเวอร์กว่านี้แต่แบบ มันก็ถูไถได้อยู่ สูงกว่านี้นิดนึงนะคือชนปิวเลยเหมือนกันนะ แต่เราผมเอามาวิ่งไล่บอลเฉยๆ โอ้โหนี่แหละโหดอ่ะโอ้ยวิงเวฟ หนึ่งทีแก้มือ โอ้โห มันแบบปั่นได้ทั้งทั้งหมดเลยนะตัวผมอ่ะ ผมเลยบอกว่ามันปั่นโกงไงตอนที่ผมรีวิวผมก็รีวิวแบบจริงใจไง แต่ถ้าได้จอยมากว่านี้คือจะเล่นท่าสวยๆเลยอะท่าสวยๆก็ต้องมีแบบนี้ อ้าว อ้าว โอ้ย เฮ้ยอองลีทำไมอะอองลี ไอ้เหี้ยอองลีมึงไหวไหมเนี่ย ไปเร็ว เร็ว ไปเร็ว <laughs> ผมบอกมันปั่นโกงไอ้เหี้ยมันดีผมต้องปั่นจริงๆผมเอาเลี้ยงไม่ได้นะแต่แบบ
โกงไอ้เหี้ย
คือมันปั่นโกงอ่ะก็ต้องปั่นอ่ะ
เจ้าตัวอักษรหนังสือที่เขาถือไว้เพื่ออ่านยากที่จะคาดเดาว่าเขาตั้งใจหรือมองผ่านใจฉันอยากเรียนรู้เล่มที่ดูว่าน่า
ดูดูดูวิ่งดิ ใครตามทันอ่ะ
อ่านทิ้งเธอไว้บางตอนเจ้าหนังสือดูช่างทร
เอฟแม่งวิ่งโคตรช้าเลย
มา น อ่านเธอเพียงครั้
วิ่งช้าดิโอ้องลีผมวิ่งตั้งร้อยสามหก
ง เข้าใจเธอแค่บางหน้า
เกือบร้อยสี่สิบอ่ะขนาดแค่บวกหกอ่ะ
ปิดตายเก็บ
ปีใหม่ไง
ไว้ไม่เคยรักษา
ผมเน้นปีใหม่อ่ะจริงๆปีเก่ามัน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 ดีกว่านี้นะแต่แบบมันมันแพงกว่านิดเดียวเอง
เมื่อเขาจากลา ฉันยังคอยกันไว้
แต่แบบว่า ผมเน้น เอ ไอใหม่
ทุก
เอ ไอ ใหม่ก็ต้องโหดกว่าอยู่แล้วอ่ะ
คืนวัน ขันเวลา แค่
อุ้ย
เพียงชั่วคราวลืมสายตาของเขาก่อ
ผมมีตัวนึงที่ผมยังไม่เล่น
น บางตอ อยู่บางช่วงเวลา
ผมเก็บตังค์ก่อนค่อยจะไปซื้อ
ถ้าเขาอ่านเธอไม่จบ
ผมผมเรื่อยๆแหละผม
คงจะพบฉันคันระหว่างมาวันที่เขาอ่านเธอไม่ละสายตา
ก็คือไอ้แมปเวียร่ามันมันมันใหญ่ขึ้นใช่ไหมทุกคน
วันนั้นคงต้องลาก่อน
ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่เชื่อหรอกว่ามันจะไม่เข้าเลยคุณแบบนี่ไง โอ้ดูมันยิงดิคุณมิว ไอ้เหี้ย
มันยิงแค่มันยิงผ่านรูนิดเดียวอะ
เออ
โดนดิ
โดนดิ
แม้จะดีเท่าไรไม่มีสิทธิ์ได้ครอบครองบทกวีที่ไม่คล้องจองแม้จะนานเท่าไร ก็ตั้งใจจะ
เจ๊งอะ
รักกันอยากใกล้เธอนาน
มีเติมเติมเงินแบบไว้เนี่ยเติมเงิน
ไม่มี หรือว่า
เติมเอาไว้เนี่ย
ถ้าถ้าคุณจะเติมอะคุณเติม Golden Spin ดีกว่าโอกาสได้ได้เยอะกว่า
ความปรารถนา
ซื้อรหัสใหม่
ไม่ไม่ซื้อรหัสใหม่ก็ไม่คุ้มบางครั้งเปิดการ์ดแล้วไม่คุ้มกว่าซื้อรหัส
ฉันยืนอยู่ตรงที่เก่าแค่ตอนเขา
ซื้อรหัสฟูลทีมไง
แค่เพียงชั่วคราว
ไม่คุ้ม ซื้อไอ้ซื้อทีมมันแพง
ไม่เคยหมดครับ
นบางตอนอยู่บาง
ก็ดีแล้วคุณขอเชื่อ
ถ้าเขาอ่านทำไม
เล่น
จบ
เล่นห้าสิบ
พบฉันคันระหว่างวันที่เขาอ่านเธอ
สเต็ปสี่ห้าสิบ คูณคูณเจ็ดอะได้เท่าไหร่วะห้าสิบคูณเจ็ด
แสนนานจนลืมอ่านไป
คูณแปดอะ สี่ร้อยอะ
ในสิ่งที่ฉันไม่เคยได้กล่าว
โอ้ซิตี้วิ่งโคตรเร็ว
ใจของฉันมีเพียงแค่เธอ
ของลินนี้เข้าเว้ยลินนี้เข้าคือ เราจะอ้วนเลย
คือทำคลิปเยอะเหรอ
แต่ว่าเขาเฝ้ารอตลอดกา
อุ้ยไปเติมอัดเติมอัดไปเรื่อยๆอ่ะ เพราะผมผมไว้ทำคลิปด้วยไงทำคลิปเปิดอะไรมันก็ได้ได้ของได้ไง
มันไอ้นี่ด้วยปะมันมันรีทุกซีซั่นเลยเหรอวะยี่สิบบาทอะ
ไม่ไม่ มัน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 จะรีมันจะรีทุกเดือนมันจะเป็นต้นเดือนอ่ะ มันจะมันจะมันจะแจกสำหรับคนงบน้อยไงคนงบน้อยก็จะก็จะได้กัน
แสดงว่านี่ก็เติมได้แล้วเด็ก เพราะว่าเดือนไหนละ
นี่เดือนไหนอ่ะ
เรื่อยๆดังๆพวกดังๆมันตัวงานมันเยอะ
คงจะพบฉันแค่
ไม่มีประเภทนั้นด้วยเหรอ เออแต่ก็ไม่ไม่ไม่แปลกหรอกว่าบางคนมันไม่ค่อยมีเวลาเล่นไง
นี่เลย มันจะมีคนจ้างไง เสียซออะ
เสียซอเลยเหรอ
เล่นฟรีไฟเสียซอเยอะนะเว้ย
ใช่
ฟรีไฟผม
เสาแรกนี่จะไม่เห็น เพราะเพราะกู สวยสวยดีละ เล่นไปเรื่อยๆดู
เก็บไปเรื่อยๆเล่น ฟังนะมันเผื่อไว้ถ้าเผื่อจะเข้ามาเล่นจะเข้ามาเล่น
มาดิหวานดิ หวานเจี๊ยบเลย
เข้าเข้าคนอยู่แล้ว
หวานเจี๊ยบดูว่าปั่นด้วยขวาผมเอาหลีใช่ไหมก่อนเคยทำอยู่
ความลับถูกแฉ
จริงๆอันนี้อันนี้จริงๆอันนี้จริงอันนี้จริงอดีต
ใครมันเถียงกันแผนมันพูด
อืมทุกคนมีอดีตมีอดีตที่ดีอยู่แล้ว
เป็นตัวพูดอะนะ
เป็นผู้ชาย
ไม่เถียงมันสกปรก
มันจะไม่แตกไงเสียงมันไม่แตก แต่กูไม่ซีหรอกเพราะว่า ถึงว่าซีไปมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันไม่ได้คืนดีอ่ะต้องยอมรับความจริงแบบ
โอ้ยสี่ตัวยังเยอะเนาะ ยี่ปืนไม่มีอย่างจนเลย
โอ้ยปั่นโคตรโกง ปั่นซ้ายครับผม
นะ
อานายครับ
ตอบไม่ได้มั้ง
นี่อานายแม่งโกงจัดเลยวะเฮียลุงงี้ซื้อมาดีกว่า หาทานอานายด้วยเฮีย
ปิงเอาปิงเอานี่มาให้พี่ได้ปะ
ทำได้สองฟูได้อะ
มีมีอยู่มีอยู่
ไป
เดี๋ยวตีบวกฮะ
ดูดิโห ดูดิ ดูดิ ปั่นซ้ายหูหายอ่ะโอ้โหเร็ว
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. I'm glad to see your smile จนแทบไม่อยากให้ใครได้
นะเขา
ผมจะตบเข้าหาแม่มึงไอ้ตบ
เห็น เธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็น
เอาเฮียที่หนีเลย
ต่อให้ร้อนเธอก็เป็นคนทำให้หัวใจฉันเย็น
แหว
มากกว่าร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น
มึงตัวลาวเลยตัวหลอยเลยไอ้ตุ๊ก จำกูไม่ได้เหรอกูเปลี่ยนชื่อมาหน่อยสัตว์ ความแค้นมึงไม่ผ่านไอ้สัตว์กูบอกเลย
แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น
กูเอสไงตัวเอสอ่ะ
กูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ I feel like Jaden.
เอสมาคีมึงมึงก็บอกเอสเอสกูเอสมา คีอ่ะ
Why girl you lie to me you lie every day.
กูไว้หนึ่งหนึ่งไม่นะ
เอ้าอานาย
มาเด็ด
เอ้าอานายโหอานายโกง
จินตนาการเสมือนหัวใจถูกเนรเทศออก
กูตอแหลไปงั้นแหละกากเอ้ย
I feel so levitate now ไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสินายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาแต่เมาเลยไม่ได้
กูเลื่อนไม่ลดอ่ะความไม่น้อย หน่อเฮียไม่ได้ปากกู เขาเรียกว่าหลอกหลอก
โ
ตามงาน
ไก่หลอกไก่
หอานาย
ไก่
I got a curse more than Zaza เลิกอยู่คนเดียวว่าตุ๊กตาที่ให้ไปก็ซะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์สะดุ้งเลยยันแม่
เธอเคยกระซิบไปฟังที่หูว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอกรักเธออยาก
ยิงหาแม่มึงอ่ะ
เล่นอานายเฮียอุ๊ย
ให้พูดมีเป็นล้านนี่แค่วอร์มนะ
ตกแม่
I pray to God มองไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันยังคงศรัทธากับคำว่ารักสุดท้ายก็หลอกกันเธอมีอะไรจะพูดอีก
ปีหน้า มาเก็บของน้องเก็บเอา
ไหนวะอานาย
ไหมเธอก็แค่บอกมาข้อความที่อยากจะมอบไปให้คือคำว่าบอกลา
อานาย อานาย
ไอ้มึงหลอยหาแม่มึง
ขนาดนี้ถ้าเน็ตกากแม่งเล่นไม่ไหวอ่ะเหมือนที่กูไปเล่นในเฮีย
ตอนไหนไอ้เหี้ยกู
อะไรวะเฮีย
กูไปเล่นอีกกูไปเล่นอีกร้านหนึ่งมาสองร้อยสี่สิบเฮิร์ตซ์มันคนเดือด
ร้านนั้นเนี่ย
แต่มาโคมันโคตรแตก
ร้านไหนร้านอะไรวะร้านที่กูไปเล่นอ่ะเหี้ยแม่คอมอย่างแรงไอ้เหี้ยเน็ตยังกากไอ้เหี้ยเน็ตวิ่งยี่สิบอ่ะเหมือนบ้านกูวิ่งเก้าสิบเองไอ้เหี้ย
โอ้โห พ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
พ่อมึงชั่วโมงยี่สิบบาทไอ้เหี้ยเออ
ของกูชั่วโมงยี่สิบห้า
เดี๋ยวรอรอบ้านกูเดี๋ยวกูซื้อสายแลนมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะได้น่าจะแรงขึ้นกูซื้อมาหนึ่งพันเมตรอะไอ้หนึ่งพันหนึ่งพันวัตหนึ่งพันเมตรอะหนึ่งพันเมกอะ
ได้แต่บอกกับเพื่อน
หาพ่อ
All my brother ถามว่ามึงโอเคไหม
ไอ้ยี่ตุ๊ด
อ่ะสายตอบสายโทรกูเลยเว้ยแต่หลังๆแม่งไม่โทรเลยอะกูเลยแบบโอ้
รอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนกับ
อ๋อก็มึงนิ่งมั้ง
มันแบบว่ามันแบบมันแบบมันแบบกักกูอะกูเลยแบบ
แล้วแล้วไม่ก็แล้วมึงนิ่งอ่ะทำให้มึงแบบรู้สึกอยากโทรกับเขาทุกครั้งเลยแล้วก็แล้วก็ปล่อยเจอเนี่ย
ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม
แล้วกูเลยแบบว่า
แต่ตอนตอน
เพื่อนบอกมึงลืมมัน
แล้วกูรู้สึกว่ากูอะด้อยค่าตัวเองมากเลยเว้ยมาคุยกับคนเนี้ย
อีกไม่ช้ามันคงจะ
เพราะแต่ก่อนกูแบบ
เช้าฉันกำลังมึน
อืมผมไปหา
หน้ามันก็ไม่ได้ล่ามึง
เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้สักวันว่าโลกจะพาเรา
มาเท่าไหร่
อืมไม่ผม
โคจร กลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูคนที่อยู่ในความ
อะอะไรนะ
ก็คิดถึงเขาอยู่แต่แบบว่าก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองไงไม่ได้ไปยุ่งกับเขา
ทรงจำ คิดถึงของฉันได้ผ่านบนใจฉันว่าลึกๆในใจเธอรู้ว่ามีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาไสยศาสตร์มนต์ดำพูดอะไรไป
อ๋อได้ เอาข้าวโอ๊ยตายดิไอ้สัตว์พูดมากเพื่อน
เอาจริงเอาไอ้เหี้ยมึงไม่คิดถึงอะ
เธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทางแต่เราก็ผิดทั้งหมดที่เกิดที่ตรงของฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขผสมขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีและมันจะดีกว่าในตอนอยู่กับผม
แล้วแต่แม่ง คิดถึงนะครับมาเจอกันครับ
มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่อง
มาถึงแม่งลุมเนี่ย
ได้แต่บอกกับเพื่อน All my brother ถามว่ามึงโอเคไหม เลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่า
มันโดของมึงก็ยังจะเล่นกับมันโง่ชิบหาย
รอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาที่กูเสพไป ผมภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้
ทำไมกูต้องเอามาให้มึงลุม
ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม
ไม่เข้าใจ หรอกหนึ่งหนึ่งอะไหวปะไอ้กระจอกไอ้ลูกหลีโง่สัส